สวัสดีครับผมลุงอาตือนะครับ วันนี้ตามหาภารกิจ <laughs> สหาพอดเขียว อ้าวลุงไปไหนดิ
สองคนเขียว
<laughs> สหาพอดเขียวเออเนาะไป ดูกันด้วย
หาข้าวหอมเนี่ย
เออเขาหอมเข้ามาได้มันล้ำเขาเดียวเขาเดียวน่ะเขาหอมนึกล้ำหน่อยลุงน่ะ รับเหรอ
ยัง
เออ
ยังข้าวเจ้าแล้วก็ยังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเพื่อนที่พูดเลยนะครับแม่ผม ครับหลังจากที่ไปซื้อ ขวดเขียวมาแล้วเนาะ ก็เข้ามาเอวในนี่นะครับ อืมอ่ะ ครับซึ่งคนเขาเนี่ยมันต้องเอาอย่างหนักนะลุงเนาะพูดถึงเนาะ เอาแบบ เขาเรียกว่า ง่ายๆของอู้กันทุกเรื่องกับปอ เนาะนี่นะครับบรรยากาศ แม่น้ำ สักวันนี้เขามาจอมเบ็ดเนาะ เอาสัก ป่าปิ้ง หลาบเนาะ ได้สักได้กินสักแดกกับป่าปิ้งลุงลุงซิดนี่ เนี่ยเออ
เดี๋ยวตอนนี้ไปได้กินมันฮ้อนแล้ว
เออฮะ
มันอากาศบดีแล้ว
อ๋อนี่นะครับบรรยากาศเนาะ เอาเดี๋ยวเขา นี่ให้หน่อย จนกันให้หน่อยอ่ะ เพื่อ เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวลุงออกนะของเคยชอบลุงเล่า
เหมาะ สุดยอด นี่นะครับ